หน้า 197 ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างของการเขียนและนำเสนอวรรณกรรมในรูปแบบที่นำเสนอทีละเรื่องไปตามลำดับนะคะ ย่อหน้าที่ 1 ค่ะ โดนัลด์ ฟี วอริตเห็นว่าความคลุมเครือในเป้าหมายเกี่ยวกับงาน จะทำให้ข้าราชการหันไปยึดถือวิธีการมากกว่าการยึดถือเป้าหมาย เพราะข้าราชการจะไม่แน่ใจว่าการนำนโยบายไปปฏิบัติมุ่งให้เกิดผลอะไร หรือมุ่งให้เกิดผลดีอย่างไร แต่การกำหนดกฎเกณฑ์และมาตรฐานของงานที่สร้างขึ้น จะช่วยให้ข้าราชการเกิดความมั่นใจว่าเขาได้ทำตามหนทางที่ถูกต้อง และถือว่าเป็นทางออกที่ดีของข้าราชการ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของกันที่เห็นว่าประสิทธิผลที่สมบูรณ์ของการนำนโยบายไปปฏิบัติต้องการความเข้าใจและความเห็นพ้องต่อวัตถุประสงค์ที่ต้องการบรรลุถึงอย่างมาก ย่อหน้าที่ 2 ค่ะ คอนด้า SK กล่าวว่าความล้มเหลวประการหนึ่งของการนำนโยบายไปปฏิบัติก็คือการที่หน่วยงานที่รับผิดชอบในการนำนโยบายไปปฏิบัติไม่ได้มีการยึดถือเป้าหมาย ย่อหน้าที่ 3 ค่ะ ในการพัฒนาตัวแบบการวิเคราะห์การนำนโยบายไปปฏิบัติของแวนมิเตอร์และแวนฮอลก็ได้ให้ความสำคัญต่อมาตรฐานของนโยบายและวัตถุประสงค์ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ เพราะจะช่วยทำให้สามารถวัดถึงผลการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกันกับเฟรชแมนและวินดัฟสกี้ที่มองว่าการนำนโยบายไปปฏิบัติไม่สามารถทราบได้ว่ามีประสิทธิผลหรือไม่ ถ้าไม่มีเป้าหมายที่จะนำมาใช้ในการวัดรวมถึงสอดคล้องกับแนวคิดของโรบินแฮมเบอร์ตันที่เห็นว่าความคลุมเครือของนโยบายจะทำให้ยากที่จะระบุตัวชี้วัดการปฏิบัติหรือระบุกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน นักวิชาการไทยท่านหนึ่งคือวรเดชจันสอนก็ได้มีการพัฒนาตัวแบบของการศึกษาการกำหนดนโยบาย การนำนโยบายไปปฏิบัติตัวแบบหนึ่งที่เรียกว่าตัวแบบที่ยึดหลักเหตุผล ซึ่งยึดหลักฐานคติที่ว่าโครงการที่มีประสิทธิผลจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์และภารกิจที่ชัดเจน มีการมอบหมายงานและกำหนดมาตรฐานการทำงานให้แก่หน่วยงานย่อยๆต่างๆขององค์การ มีระบบการวัดผลการปฏิบัติงาน ตลอดจนระบบการให้คุณให้โทษประกอบด้วย ย่อหน้าที่ 5 ค่ะ ในด้านผลงานวิจัยเชิงประจักษ์จากการศึกษาถึงแผนงานการพัฒนาชนบทที่กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นนำไปปฏิบัติในทวีปเอเชียของซิมา ดอลิเนลลี โดยพัฒนาครอบแนวคิดที่เรียกว่ากระบวนการส่งเสริมการกระจายอำนาจ การจัดทำแผนการปฏิบัติงาน ย่อหน้าที่ 6 ค่ะ โดยให้ความสำคัญต่อตัวแปรในเรื่องของความชัดเจน และความสอดคล้องในวัตถุประสงค์ของแผนงานว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญภายใต้ปัจจัยความสัมพันธ์ระหว่างองค์การ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนด้วยข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าด้วยตัวแปรหนึ่งที่สำคัญต่อการสร้างประสิทธิผลของการดำเนินการวิจัย และก็การพัฒนาชนบทที่กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นนำไปปฏิบัติค่ะ ย่อหน้าสุดท้ายค่ะ แนวคิดของ คอนเฮชเคอร์ที่เห็นว่าความล้มเหลวของการนำนโยบายไปปฏิบัติส่วนหนึ่งมาจากความล้มเหลวในตัวของนโยบายเองที่ไม่สามารถสนองต่อเป้าประสงค์ของนโยบาย เช่น การที่ตำรวจสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปจับผู้ที่สูบกัญชาทุกคนในงานคอนเสิร์ต หรือบอกให้ครูทุกคนให้คะแนนแบบ C-score เป็นต้นทำให้เป้าประสงค์ของนโยบายอาจไม่ได้รับการตอบสนอง เนื่องจากอาจจะมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ขาดการคำนึงถึงความเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินั่นเองค่ะ จากตัวอย่างดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่ามีข้อดีคือการเขียนและนำเสนอวรรณกรรม สามารถทำได้ง่าย อ่านทบทวนวรรณกรรมใดที่เห็นว่าเกี่ยวข้องก็นำมาเขียนสรุปตามลำดับไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามค่ะการเขียนแล้วก็การนำเสนอวรรณกรรมในลักษณะนี้มีข้อเสียที่สำคัญก็คือขาดการสังเคราะห์วรรณกรรมนะคะในลักษณะที่ให้ความสอดคล้องกับตัวแปรของการวิจัย ว่าแต่ละตัวแปรของการวิจัยที่ผู้วิจัยหยิบขึ้นมาศึกษานั้นมีวรรณกรรมใดกล่าวถึงมาบ้างนะคะ จากจุดอ่อนของการเขียนและการนำเสนอในตัวอย่างที่ 1 ดังกล่าวค่ะ จึงนำไปสู่การเขียนและการนำเสนอในรูปแบบของการสังเคราะห์ในตัวอย่างที่ 2 ค่ะ